โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม BasZer กันเลยนะครับ และอยู่กันในเกม GTA Sanandress เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อกันเลยดีกว่า ไปงั้นเราไปทำของสวิตกันเลยเนาะ ไป อ้าวไอ้เหี้ย come back เก้าโมงถึงห้าโมง โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อไปกันเลย ไป Los Les Blue Cross เหรอ เฮ้ยบัดดี้น้องชาย เราข้ามไปเถอะครับ มันไม่มีเสียงด้วย เขาบอกว่าให้เรามาเล็งแล้วก็กด G นะ ถ้าจำไม่ผิด เออ ใช่ กด G ตัวหนึ่ง กด G โอเค แล้วขึ้นรถ ว่ะ โอเค มีเวลาสี่นาทีครับ ไปไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จำไม่ได้แล้วภารกิจเนี่ย อืม ขึ้นนี่เลย อืม มา ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีค่า respect สูงเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งรวบรวมเพื่อนได้เยอะเท่านั้นนะครับ โอเค เข้าใจแล้ว ไปไกลแค่ไหน ก็ไม่แน่ใจนะ ผมไปถูกทางหรือผิดทาง แต่ผมก็ไปตามทางแผนที่นั่นแหละ มาครับ เลี้ยว โอ้ย นี่กูเลี้ยวชนเสาครั้งเลยวะ ไปต่อ โอเค ขึ้นนี่ โอ้ย เนี่ยขับรถอะไรของกูวะเนี่ย ขับรถน่าหงุดหงิดมากเลย โอเค ไป ไกลจังวะ อืม อันนี้มันถิ่นคนรวยนี่หว่า ใช่ไหม นี่มันถิ่นคนรวยใช่ไหม มันในสวนเหรอ กูจำได้ละ จะมีการกราดยิงกันตรงนี้นะครับ คอยดู นี่น่าจะเป็นสุสานนะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ สุสาน ลงมา นี่แหละ มันอยู่ที่นี่แหละมั้ง ประมาณนี้มั้ง คนอื่นเขาปืนกลกัน แล้วก็ปืนกลบ้างดิ โอเค ไปหาสวีท หืม พวกเรา รอเคนเหรอ อ๋อโอเคจำโอเคคือ H อะให้มันอยู่ที่นี่ กด G เพื่อให้เราตามมา G หรือ H สักพัก หรือเวลาอยู่ไกล เพื่อออกจากกรุ๊ปอ๋อ มันแก๊งประหลาดมันมาแบบสุสานเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย อุ้ยเช็ดกดผิด ทางมันตามมา ตามมาสิพวก โอเค เดี๋ยวเราต้องยิงเคนใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอะ นี่แหละว่าเคนมันก็เหมือนกันนะว่าทุกคนหน้าตา มีความรู้สึกว่ามันถึกขึ้น มีความรู้สึกว่ามันถึกกว่าปกติ โอเค ยิงพวกนี้ให้หมดเหรอ ได้สบายมาก โอเค แล้วก็ขึ้นรถ ตอนนี้สองดาวครับ เอา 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 ไอ้เหี้ย พอตอนกูจะขึ้นไม่ได้ พอสวีขึ้นได้ ฮัลโหล motherfucker ตอนนี้เขาให้เรากลับบ้าน กลับที่ปลอดภัย ไป ตอนนี้เราก็ได้ทำการหนีตำรวจไปด้วยนะครับ เพราะดาวแม่งขึ้นมาสองดาวเลย โอเค อุ้ย ผมจะลองตั้งใจขับให้ดีที่สุดนะ ดูดิว่าผมจะชนไหม อุ้ย ไอ้เหี้ย กูไม่ผิด ไอ้สัตว์ โอ้โห กูพูดไม่ทันขาดคำกูชนเลย ไม่ อันนี้ผมไม่ผิดนะ อยู่ๆแม่งก็เลี้ยวมาชนผมมาจ้ะ ไอ้เหี้ย กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูขับอยู่ดีๆเลี้ยวมาชนกูไอ้ชิบหาย เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่าจะขับดีๆยังไง กูต้องมาหนีตำรวจด้วยนะ ไปทางนี้แหละ ลงเลย อย่านะ รถอย่าคว่ำ รถอย่าคว่ำ โอ้ my god ไอสัตว์ ภารกิจจบสิ้นแล้วครับ รถคว่ำ ชิบหายละ ทำใหม่ครับ แน่นอนทำใหม่ไม่ต้องห่วงครับ สวิตช์ตายครับ เราเลยไม่ผ่านภารกิจครับ ทำใหม่ เดี๋ยวเรา ตัดไปตอนตอนนั้นเลยดีกว่าไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่ที่เดิมเลยนะครับ มา เดี๋ยวเล่นต่อเลยมา ตายเดี๋ยวครับ รออะไรอ่ะ ไม่ตายอ่ะ โอเค แบบมันจะตาย อะไรยิงปืนขึ้นฟ้าทำไม กระสุนหมด คิดจะมาแหย่งกับพี่เหรอไอ้น้อง พี่โกงมาไม่มีวันตาย <laughs> อ่ะ ไอ้ที่นี่ถึกครับ ครั้งที่แล้วแม่งผมขับรถพลิกคว่ำไอ้เหี้ย แม่งจะถึงบ้านอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เอาสวิตช์กูจะเสียทำไมอ่ะโอเค โอเค โอเคครับให้เราขึ้นรถ สวิตช์ให้เราขึ้นรถครับ สวิตช์มันอยู่ไหนล่ะ เอาสวิตช์อยู่ในรถแล้วเหรอมันขึ้นรถตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อ่ารอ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  เอ้ยเร็ว ไม่ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไม่รอแล้ว ตอนแรก <laughs> รอเพื่อนตำรวจมันวิ่งมา ครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้รออุ้ยเหี้ยครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้รอเพื่อนเนาะ เออไม่เป็นไรช่างแม่งไปเถอะตำรวจกลับบ้านแล้ว มาแล้ว โอ้โหโอ้โหเป็นไง อ้าวขับดีๆก็ขับได้เนี่ยดูนะปุ๊บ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 โอ้โหเอ้ยอย่าชนนะเออเป็นไงครับ ขับดีๆผมก็ขับได้ แต่กูไม่กล้าลงทางเดิมเลยไอ้เหี้ยเสียรถพลิกคว่ำอีก คือผมพลิกคว่ำหลายครั้งแล้วนะจากที่ตรงนั้นอะ แต่ก็ไม่กล้าลงทางนี้แล้ววะรู้สึกว่า ผมว่าผมไปอ้อมลงนู้นดีกว่า ชัวร์กว่ามันชัวร์กว่า ลงทางปกติกับเขาดีกว่าแม่ง มันน่าจะช้าแต่น่าจะชัวร์กว่าแหละครับ แล้วพอๆกันนั่นแหละ โอ้ยตำรวจไล่เหรอ ไปไปเร็วๆจะถึงแล้ว เราจะผ่านภารกิจนี้ไปด้วยกัน มาเอ้ยครับฟุบโอเค โอเค
I'll catch you later, Carl.
โอเคผ่านแล้วครับ แล้วของสวิต มาทำกันต่อเลยดีกว่าไป อะไร Family Family วะเนี่ย รุ่นนี้ติไปเสียเวลาครับ อ๋ออันนี้ครบเลยนี่ว่า ไปที่โมเทลอ่ะโมเทลเป็นโรงแรมนะครับ คือน่าจะเป็นโรงแรมแบบพักคืนหนึ่งมั้งอย่างหรือเปล่า โมเทลก็มันเขาบอกว่าคล้ายๆ hotel เนี่ยแหละ ไปครับไป แต่เสียงไม่มีเดี๋ยว ผมว่าตอนแรกผมว่าตอนแรกผมก็แก้เลยนะแต่ทำไมเสียงยังไม่มีไว้เดี๋ยวผมจะลองแก้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้าน่าจะมีเสียงแหละ มึงขับมาชนกูเองโอ้โหโคตรกวนส้นตีนเลยตำรวจ อืมถึงแล้ว อืม อ๋ออ๋อฉากนี้ปะ โอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ย เขาบอกให้เราเข้ามาข้างในนะครับ ให้เราช่วยเพื่อนเหรอประมาณนี้ปะ ให้เราขึ้นมาช่วยเพื่อนนะ อุ้ยตำรวจเหรอโอเค โอเคยิงโดนหัว โอ้โหสามตัว ผมโหดอะครับพี่น้องไม่ใช่โหดหรอกกูใช้สุดโกงไอ้เหี้ย เอาไม่ใช่ทางนี้เหรออ๋อเออภารกิจนี้เป็นภารกิจที่มันอีกภารกิจหนึ่งนะ อืมอืม อืม เหมือนภารกิจอันสุดท้ายเราต้องแบบอะไรวะยิงฮอเว้ยอันนี้จำได้เลย อย่าให้กูจะเล่นใน เพย์ ทู ดิ ถ้าในคอมผมต้องขอใช้สูตรเลือดหรืออมตะเท่านั้นครับเพราะว่า อย่างนี้ผมไม่เก่งแต่ถ้าเกิดใน เพย์ ทู มึงมาเหอะกูบอกให้ เออเออ ผมไม่ค่อยถนัดใช้เมาส์คีย์บอร์ดเท่าไหร่ผมถนัดใช้จอยมากกว่า เฮ้ย โอเค สวีทกูยืนเต้นอยู่เฮ้ยสโมกไรเดอร์ล่ะ นี่ขึ้นมาดาดฟ้าแล้วเราต้องยิงฮอครับผมจำได้เลยนี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บไอเวน เอ้ย โอ้โหถึกชิบหายตำรวจทหารตำรวจนั่นแหละมาอีกฝั่งหนึ่งมีอีกฝั่งนึงด้วย เอาให้แม่งพังอ่ะ โอ้โห ถ้ากูจะสุดอาวุธนะบัดนี้มันไปแล้วไอ้เหี้ย โดนทูใช้ กล้ายิงไปแล้วคอปเตอร์ อย่างน้อยขอกูมี เอ เค ก็ได้แต่มันไม่มีนะครับโอเค ตามตามสวีทไป ให้เข้าสมอน ซี เจ โอเคมาครับ เรื่องนี้ตอนนี้ผมก็พลาดหลายรอบนะเพราะว่านั่นแหละตายอะไรครับผมอะ เอาชิตอะไรเนี่ยโอเคสโมกแอนไรเดอร์มาแล้ว มาเข้ามาข้างในเลยเข้ามาข้างในบอกประมาณนี้ หนีตำรวจแล้วอุ้ยฉากนี้มันฉากนี้ยิงมันอยู่ เร็ว มีกระสุนหมดด้วยเหรอวะ อุ้ย เช็ด โอเค มาครับ โอ้กระสุนหมด สวย โอเค โอเคครับ ยิงคอปเตอร์ได้ปะวะ ยิงล้อก่อนครับ ไม่ตายไว้ตำรวจที่นั่น ค่ายิงคอปเตอร์เลยนะมึง โอ้โห มอไซค์ตำรวจ นี่โดนัทโยนทิ้งว่ะ ไล่ตามเรามาครับ ข้างหน้าเหรอ ข้างหน้าเหรอ แล้วมีคนลงมาข้างล่างเหรอ หรืออะไร อุ้ยไอ้เชี่ย ตกใจหมด โอเค มา โอ้โห เยอะเยอะตำรวจเยอะ มันน่าจะยิงคนขับได้นะ ไม่ยิงคนขับไม่ได้ ถ้าไม่ยิงคนขับได้กูยิงคนขับตายไปนานแล้ว ไอเวนเนี่ย เออ รถยิงเรา โอเคครับ มาอยู่ไหน อยู่ไหน ไง มา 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 โอ้ย โอ้ย ไอ้ที่ต่อยกูเหรอ ไอ้สัตว์ อืม มาดิระเบิด สวย ถ้าทำไม่ผิดตอนนี้สโมคขับรถโคตรเถื่อนอะ คือมันมีการระเบิดกระโดดข้ามป้ายด้วยมั้ยถ้าจำไม่ผิดอะ อีกสักพักแล้วคงใกล้แล้วล่ะ โอ้ชิตรถบล็อก ชนมาก อ้าว ทุโร่ช้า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 ๆ แกจะฆ่าพวกเราทุกคน ถอย สโมก ถอย ถอยไป ไม่ ฉันจะไป ไม่ เดี๋ยวพวกเราจะตายนะ ไม่ โอ้ย ชิต โอ้โห หยุด หยุด <laughs> บอกประมาณนี้ครับ ไป แม่ฉากนี้ผมโคตรชอบอะ โคตรเท่ อ้าว ไอ้เหี้ยรถ อ๋อ มันกระโดดออก โอ้ มันระเบิด อืม โอ้ย เป็นเรื่องที่แบบ อื้อหือ พวกมัน อุ้ย ฉันเสียเรียนนะเว้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ถ้าเกิดกูออกมาไม่ทันทำไงเนี่ย อะไรประมาณนี้มั้ง ไปเร็วๆ ไป เจอกันแยกย้ายครับ โอเค part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ